เรียนไปได้ใช้ปะ
สวัสดีครับ
อ่ะแล้วเหรอ
ไอ้ยอ่านแล้วดิ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อป่านค่ะป่านนิชาพลประสิทธิ์นะคะอาชีพตอนนี้เป็นครูสอนเปียโนค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
สวัสดีครับ อืม อืม
จริงๆก็ไม่ใช่ครูสอนเปียโนอย่างเดียวทำหลายอย่างแต่เป็นฟรีแลนซ์ที่แน่ๆค่ะ
อืม แล้วนอกจากเป็นครูดนตรีแล้วทำอะไรอีกไหมครับ
เออก็ทำแบบว่าทำงานวิจัย แล้วก็งานที่เกือบสูสีกับ สอนเปียโนก็คือถอดเทป
ถอดเทปคือยังไงอ่ะ
อ่ะก็แบบว่ามีคนเขาไปสัมภาษณ์กันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ฟังใช่ปะแล้วก็พิมพ์เป็นตัวหนังสือไง แบบทุกตัวอักษรทุกตัวที่เขาพูดอะแล้วเราก็พิมพ์ให้มันออกมาเป็นตัวหนังสือเพื่อเขาจะได้เอาไปวิเคราะห์ต่อ
เดี๋ยวนี้มันก็มีมือถือพูดก็ได้แล้ว
มันไม่เลิศเท่าเรา
จริงเหรอ
จริงบอกเลย มีอันนี้พูดได้ไหมพูดได้ <laughs> มีเพื่อนคนนึง
พูดได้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 
ตอนแรกชีก็จ้างเราแล้วก็สักพักหนึ่งชีก็ ป่านช่วยถอดเทปต่อให้หน่อยได้ไหมสารภาพจริงๆว่าก่อนหน้านี้ที่หายไปอะเราเอา
อืม
AI มาใช้ แล้วมันไม่ค่อย work อะมันจะมีแบบเหมือน gap ของคำหรือว่าบางคำที่พูดไทยคำอังกฤษคำเนกออกปะ แล้วก็เราอะจะเขียนด้วยแล้วคือเราตอนที่เราทำวิจัยปอโทเราค่อนข้างละเอียดเช่นแบบหัวเราะอะเราก็วงเล็บหัวเราะสะอึกสะอื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นภาพที่ชัดกว่าใช่
อืม อาการ โอเคโอเคเอาไม่ได้เป็นนักจิตวิทยาอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม <laughs> เอออันนั้นก็เป็นอาชีพที่เคยทำก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแบบจริงจังแล้ว
อ๋อ โอเคงั้นตอนนี้ก็จะมี
อืม
อาชีพครูดนตรี
อืม
นักวิจัย
อืม
นักถอดความ
ถอดเทป
นักถอดเทปมันยังเป็นเทปอยู่เนาะ
อืม เทป
แล้วก็ เคยเป็น
นักจิตวิทยาใช่
นักจิตวิทยาโอเค จากทั้งหมดทั้งมวลที่เรียนมาเอางี้เลยดีกว่าขอย้อนกลับไปเลยตอนมัธยมเรียนสายอะไรครับ
อืม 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 สายศิลป์คำนวณ
สิ่งคำนวณ
อืม
พอจบมาปั๊บ
ก็เรียนคารุดนตรีอืมเอกขิม
เอกขิม
อืม
กับศิลป์คำนวณ
อ่า
โอเคแล้ว
<laughs>
พอจบ
อืม
แล้วไปทำอะไรต่อครับ
แล้วก็เรียนโทต่อเลย
เรียนต่อโทเลยเป็นโทที่เกี่ยวกับดนตรี
ใช่เรียน จิตวิทยาการปรึกษาอืม
ศิลป์คำนวณ
อ่า
ครุดนตรีเอกขิมแล้วก็ไป
ใช่ ใช่ จิตวิทยาการปรึกษา
แล้วก็ทำงานหรือว่าเรียนต่อครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นก็ทำงานไปด้วยก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบมหาลัยมันปิดยาวๆอ่ะที่มันจะปิดตามอาเซียนเปิดตามอาเซียนอ่ะก็ว่างก็เลยไปเป็นเอองั้นก็ไปหาเงินซะหน่อยก็เลยไปเป็นครูเปียโนตามสถาบันก่อนตอนแรกเออแต่
เงินดีไหมเงินดีไหมอยากรู้
ไม่ดี
ชั่วโมงละเท่าไหร่เผื่อแบบคนที่เขาเรียนดนตรีแล้วเขาแบบเฮ้ยอยากรู้ว่า rate ประมาณไหน
ถ้าในสถาบัน250เขาให้เราแค่นี้
จากตอนนั้น จนถึงตอนนี้
เออ ตอนนี้ไม่รู้
โอเคแต่ตอนนั้นนะมัน
ตอนนี้ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้านล่าง
ได้โอเค250 บาท
ใช่
นี่คือในสถาบันเลยเหรอ
ใช่
250เองเหรอ
เออ
โอเค
เศร้าเนาะอืมแต่ตอนนั้นมีแรง
อืมอืมอืม
ตอนนั้นแบบก็เราก็เหมือนว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะสอนเปียโน
อืม
จบเอกเลยนะ
ขิม <laughs> ไม่ไม่ไม่ เอาอย่างงี้ป่ะอะเรียนเปียโนอ่ะมาตั้งแต่เด็กแล้วเรียนคู่คู่กันมากับขิมนั่นแหละเริ่มพร้อมๆกันตั้งแต่ประมาณแบบ5-6
อ๋อ
ขวบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
5-6-7 ขวบ
โอเคก็เลยมันยังใช้ได้แล้ว
ประมาณนี้ ใช่
ศาสตร์การสอนดนตรีมันก็สามารถเปลี่ยนเครื่องนี้ได้
ก็เราเข้าใจในดนตรีหมายถึงว่าเราก็เข้าใจในเปียโนอยู่แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้จะต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรหมายถึงว่าเราก็มีองค์ความรู้ประมาณหนึ่งอืมด้านเปียโนอยู่แล้วก็เลยสอนเปียโน
อืม โอเค งั้นถามเป็นความรู้หน่อยเข้าไปคารู้ดนตรีเนี่ย
อืม
ต้องสอบยังไงครับ
สอบ
สอบตรงสอบยังไงหรือว่ายังไง
อ๋อสอบตรงสมัยนั้นเป็นสอบตรงก็คือเราจะต้อง
อือฮึ
สอบเครื่องดนตรีอ๋อสอบวิชาทั่วไปก่อน เช่นวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาครูเนาะเพราะเราเรียนคารุใช่ไหมก็จะสอบวิชาครู
คณิตได้สอบไหม
เออมีน่าจะมีนะแบบง่ายๆอ่ะ
โอเค โอเค
แล้วก็สอบเครื่องมือเอกของเรา
ก็คือปฏิบัติ
ใช่ปฏิบัติเออก็จะมีแบบเพลงบังคับที่เขาบังคับมามีนู่นนี่นั่นแล้วก็การพลิกแพลงของเราแบบไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบการแปลง ท่อนที่เป็นทางโค้งให้เป็นทางขิมอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะมีอะไรแบบนั้นนิดหน่อยใช่
เคยไปสอบเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าต้องเตรียมเพลงอะไรไป
อืม สอบอะไรอะ
ไปสอบศิลปกรรมที่มศว
อ๋อ
ติดข้อเขียน
อ่า
แล้วก็ไปสอบวันสอบปฏิบัติอะไม่รู้เลยว่าต้องไปเจออะไรบ้าง
อืม แล้วทำเขาไม่บอกเลย
เขาไม่ได้บอกเขาอาจจะบอกแหละแต่เป็นใช่เป็นคนที่ไม่รู้แล้วก็ไปเล่นอะไรให้เขาฟังแบบมั่วซั่วไปหมดอะไรเงี้ยไอเพลงที่ควรเล่นแบบที่เรียนเปียโนมาไม่ได้เล่นเลย
แต่ไม่อ่าน <laughs> เออ อ่าอ่า อืมอืมอืม
เราไปเล่นเพลงแต่งให้เขาฟังแล้วเขาก็แบบโอ้ดีจังเลยค่ะอุ้ยติดแน่เลยไม่ติด
อ่า อ่าเขาหลอกเหรอ
คุณไม่ต้องอาจารย์ไม่ต้องชมผมก็ได้ <laughs> แล้วผมจะไม่ติดผมจะได้ไม่หวังอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า
โอเคก็เข้าไปแล้วก็เรียนเรียนดนตรียากไหมครับ
ยากเพราะว่าตอนนั้นอ่ะไม่ได้รู้สึกอยากเรียน
อืม
เออแล้วก็เข้าไปก็แบบ suffer นิดหน่อยในช่วงแบบ ก็ช่วงแรกก็อาจจะ suffer น้อยหน่อยเพราะว่ามันเรียนวิชาข้างนอกเยอะ
อืม
เรียนแบบภาษาไทยนะภาษาอังกฤษอะปีหนึ่งอะมันก็แบบเรียนอะไรที่แบบทั่วๆอะเออ
ลันลา Around the world
ใช่แล้วก็แบบเพิ่งเข้าไปนะแต่ว่าพอเทอมสองเทอมสองแล้วก็ปีสองเริ่มขึ้นมาแบบมันก็รู้สึก suffer นิดหน่อย พอรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมาสอบดนตรีอะไรขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะเรียนอะไรเงี้ยเออ แต่ก็ยากแค่ตอนช่วงเรียนขิมอะ
อืม
เรียนปฏิบัตินั่นแหละอืม
แล้วพอจบเอกขิมจบเข้าไปเนี่ยตอนฝึกสอนเนี่ยต้องสอนขิมไหม
<laughs>
อันนี้หลายคนไม่รู้ไงแบบว่าเฮ้ยเราเรียนดนตรีเนี่ยแปลว่าเราต้องเล่นได้ทุกเครื่องไหมต้องสอนได้ทุกเครื่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเรียนเอกขิมมาแล้วตอนเรียนได้เรียนเครื่องอื่นด้วยไหมแล้วตอนฝึกสอนนี่มันยังไงอะไรเงี้ย
เออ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  อ่า อืม ตอนเรียนอะที่จุฬาเนาะเขาก็จะให้ดนตรีไทยอะเรียนทฤษฎีดนตรีสากลแล้วก็เครื่องที่แบบ
อืม
ทุกคนต้องเรียนคือคีย์บอร์ด
อืม
คือไม่ว่าเธอจะเป็นดนตรีไทยหรือสากลเธอต้องเรียนคีย์บอร์ด แล้วเธอก็ต้องเรียนขับร้องเพลงไทยแล้วเธอก็ต้องเรียนคอรัสก็คือมันจะเหมือนมีวิชาดนตรีที่เป็นกลางๆอะที่ให้แบบทุกคนต้องรู้เอออะไรแบบนั้น
จะได้คุยกันได้
ใช่ จะได้แบบพอเข้าใจมีพื้นฐาน เพราะว่าออกไปใช้ชีวิตจริงอ่ะแน่นอนว่ามันไม่มีใครได้สอนเครื่องมือเอกล้วนๆเออซึ่งตอนฝึกสอนอ่ะปันฝึกสอนนักเรียนชั้นปหนึ่ง <laughs> ดนตรีปหนึ่งใช่ปะมันก็จะแบบเรียนเหมือนอารมณ์แบบทฤษฎีแต่ว่าเป็นการย่อยทฤษฎีออกมาให้เป็นเกมเป็นอะไรเป็นแบบสนุกอ่ะเออหรือว่าจัดแบบสื่อการสอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงตบมือ อะไรแบบนี้
เหมือนอาจารย์พงษ์ระดาที่เคยสอน
อืม <laughs> แต่ว่า ไม่ได้สอนขิมก็ไม่ใช่เพราะว่ามันจะมีชมรมเนาะ
อ่า
ชมรมก็จะได้สอนอยู่บ้าง เด็กที่มาเรียนขิมก็ต้องได้เรียนขิมอ๋อแล้วก็ตอนที่เรียนมันก็จะมีวิชาเลือกต่างๆเครื่องต่างๆให้เราได้ไปลงเรียนใช่แบบเลือก เรียนคล้องเรียนเครื่องหนังแล้วก็ถ้าเราลงเราก็จะได้เรียนรู้แบบพื้นฐานอะ
อืม
เพื่อจะได้นำมาใช้ต่อ
อ่า
อืม
โอเคแล้วพอจบปั๊บฝึกสอนเสร็จปั๊บก็เลยไปเรียนต่อปอโทจิตวิทยา
อืม
อะไรที่ทำให้หันเหไปเรียนอันนี้
ก็รู้สึกว่าแบบฉันเล่นดนตรีไม่ค่อยเก่งเออถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเองก็จะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแบบ คนเก่งอะ เออแล้วก็
แต่สอบเข้าได้ก็เก่งแล้วไหม
ตอนนั้นก็เก่ง
เหมือนจะถ่อมตัวแต่ว่า ก็เก่งอืม
<laughs> ใช่เพราะว่าเอกขิมคนเดียวในปีนั้นเออแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันต้องทำอะไรได้มากกว่านี้สิ
ไม่เบา อืม
คือเราเป็นคนชอบเรียนหนังสือเออไม่ค่อย
เชื่อเชื่อเรียนจนถึงปอเอกไม่ชอบไม่ชอบไม่ได้อะจริง
ใช่ แต่ไม่ค่อยชอบแบบทำอะไรที่มันต้องแบบปฏิบัติอ่ะ เออชอบเรียนหนังสือชอบอยู่ในแบบสภาพแวดล้อมที่เป็นห้องเรียน
อืม
เออก็เลยแบบไปสอบ แต่ว่ายังไงก็ไม่เรียนดนตรีละเพราะว่าคิดว่าไม่ได้อยากเล่นดนตรีเพื่อจะเก่งที่สุดในประเทศหรือว่าแบบเล่นดนตรีเพื่อที่จะแบบโอ้โหสุดยอดอะไรเงี้ย เออเพราะว่าไม่รู้จะเก่งไปทำไมอะไรประมาณเนี้ยเออ
มือขิมอันดับหนึ่ง
เอออะไรอย่างเงี้ยก็แบบงงๆใช่
เฮ้
ก็เลยคิดว่าเออไม่เรียนละก็เลยไปสอบ
อืม
แต่ว่าคณะจิตวิทยามาได้ไงก็คือ มันน่ะเป็นคณะที่มีข้อสอบไม่กี่คณะ จากทั้งหมดในจุฬาปอโทอ่ะมันก็จะมีคณะที่ต้องสอบแบบข้อสอบจริงๆอ่ะ มีเหมือนที่มีอันเนี้ยสาขาเนี้ยนึกออกไหมแล้วแบบใช้ดวงชะตาว่าถ้าฉันสอบติดอ่ะฉันก็คงเหมาะกับที่นี่อยู่ละมั้ง อะไรประมาณนี้ก็เลยสอบดู แล้วก็ติด ก็เลยมีโอกาสได้เรียน
happy ไหมตอนเรียน
ตอนเรียน happy มากเพราะว่าเพื่อนน่ารักมากแบบว่าเป็นเพื่อนกลุ่มที่ไม่เคยได้เจอ ตอนที่แบบอะไรมาก่อนเลยอ่ะเป็นเพื่อนแบบไม่รู้แบบเหมือนธรรมะจัดสรรอะ
น่าจะเวรกรรมนะถ้านึกภาพเพื่อนป่านตอนนั้นนะ
หรอ เป็นกรรมเหรอ <laughs> เออแต่ว่ามันก็สนุกมาก
อืม
แต่ก็เกือบจะไม่เรียนเหมือนกัน พอแบบเรียน coursework เสร็จเหมือนเป็นคนขี้อยากรู้ใช่ปะ แล้วก็แบบเรียน coursework เสร็จมันจะต้องฝึกงาน ไม่อยากไงเป็นคนไม่ชอบปฏิบัติไงแล้วก็แบบ
ทันหัวทันใจไม่ใช่ทันกาย
เออเออ <laughs> เหมือนแบบเฮ้ย ไม่เรียนเราได้ไหมรู้หมดแล้วหมายถึงว่ารู้ในสิ่งที่คุณครูสอนหมดแล้วก็ไม่ได้รู้ดีนะแค่แบบรู้อ๋อรู้เออรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบเป็นนักจิต
อืม
อืม จนวันสุดท้ายที่แบบ เรียนอ่ะ คุณครูอาจารย์อ่ะในคณะถามว่าแบบเรียนจบไปทำอะไรก็บอกเขาว่าก็เป็นครูสอนเปียโนไง <laughs> อะไรแบบนี้อาจารย์ก็บอกแล้วมาเรียนทำไม <laughs> อะไรแบบนี้เออ
ก็จิตวิทยาในการสอนเปียโนไงคะ
เออจริงๆแล้วมันอ่ะก็เหมือนกับสุดท้ายอ่ะอย่างที่กับบอกมันก็เหมือนได้ใช้อ่ะได้ใช้จริงๆกับแบบทั้งตัวเองทั้งแบบคนอื่นๆแล้วก็นักเรียนโดยเฉพาะการอยู่กับนักเรียนเนี่ยมันต้องใช้น้ำอดน้ำทนเนาะ
อืม
ต้องทำความเข้าใจเขาต้องแบบมีความรักกันอ่ะ ซึ่งบางอย่างแล้วมันก็มีทริคบางอย่างที่จิตวิทยาสอนเรามาเออให้เราได้แบบอยู่กับเขาได้ดีขึ้นอืม
อืม แล้ว ข้ามจากปอโทไปปอเอก
อืม
อะไรดลใจชอบเรียนเหมือนเดิม
ชอบเรียนแล้วก็ตอน
เป็นสาขาเดิมเลยไหม
ไม่ใช่สาขาเดิม
แต่กล้องบอกว่าเปลี่ยนเนี่ยสี่ห้ารอบแล้ว
<laughs>
<laughs> ปอโทนี่อะไรนะอีกทีหนึ่ง
อืม จิตวิทยาการปรึกษา
ปอเอก
ปอเอกอะเราเรียนการวิจัยจิตวิทยาประยุกต์เออ ก็คือเป็นการวิจัยเลยคืออย่างที่บอกไม่ชอบปฏิบัติใช่ปะเราแก็ปตอนนั้นน่ะคือแบบเราเว้นจากการเรียนปอโทอะมาประมาณ3 ปี
อืม
ก็คือไปเป็นครูสอนดนตรีโรงเรียนอนุบาล
อืม
แล้วก็เว้นมาแล้วทีเนี้ยเหมือนกับช่วงนั้นอะ มีแบบเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบไม่รู้อยากทำอะไรอยากพัฒนาตัวเอง
อืม อืม อืม
ก็
นี่คือหนึ่งในการฮิวใจในการเรียน mental health วันนี้
แล้วบังเอิญว่าอาจารย์ที่ปรึกษาตอนปอโทอ่ะเขาก็โทรมาหาบอกว่าเออปั่นใจมาเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยครูกำลังจะเปิดสาขาใหม่อืมก็เลยเออก็เป็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเราก็รักเขาอยู่แล้วแล้วเราก็รับรู้ได้ว่าเขารักเราเออก็น่าจะแบบ ยังไงก็น่าจะแบบรอดอะไรอย่างงี้คิดอย่างนั้นแล้วก็เลยเอองั้นหนูไปสอบก็ได้อืมอาจารย์ก็บอกเออมาสอบเขียนโครงร่างมานะอะไรอย่างงี้อืม
อืม ก็เลยได้เรียนมาจบ
ใช่
โอเคแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เรียนมาแล้วก็มาประกอบสี่ห้าอาชีพเนี่ยมีวิชาไหนที่รู้สึกว่าได้ใช้
อืม อืม
บ่อยๆเออ
stat เออ
สถิติยังไง
เพราะว่าทั้งปอตรีปอโทปอเอกยังไงก็ได้ทำวิจัย เออ แล้วตอนปอตรีอย่างเงี้ยอาจารย์ที่ปรึกษาที่สอนขิมอ่ะ เขาก็ชอบให้เราทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยทุกๆปีเพื่อให้เราหาเงิน หมายถึงว่าเขาก็ให้เราหาเงินเพื่อเราได้เองนะไม่ใช่เขาจะเอาไปทำอะไร
มันเป็นแบบทุนวิจัยอะไรอย่างนี้
เออใช่เขาก็พยายามผลักดัน ให้เราทำอะไรเงี้ยแล้วก็ระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยเราคิดว่า เป็นการเหมือนแสวงหาความรู้อะไรบางอย่างซึ่งปอโทเนี่ยเราทำก็จริงแต่เราอาจจะ
อืม
stat จางๆแต่ว่า stat เราต้องเรียนตอนปอโทเหมือนกันเป็น stat เบื้องต้นเนาะ แล้วก็ ตอนปอโทเราทำวิจัยแบบเชิงคุณภาพเออ แล้วพอปอเอกอะเราต้องเจอ stat แบบ SEM อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นเป็นข้อความไว้ให้
<laughs> ข้ามไปก่อน เออ
เซม
เออเสร็จ
<laughs> เออ
<laughs> ซึ่งมันเป็นการแบบ เราก็ suffer นิดหน่อย แต่ว่าด้วยความที่เราก็เป็นคนรักเรียน <laughs> เป็นคนรักเรียนกล้าพูดเออเป็นคนรักเรียนประมาณนึงเราก็รู้สึกว่าเออยังไงเราก็ต้องทำอ่ะแล้วก็พยายามเรียนรู้
นักเรียน
ให้เพื่อนช่วยบ้างเรียนรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะ หาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่แต่อาจจะไม่ได้ไม่ใช่คำตอบของทั้งหมดแต่ว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเข้าหา องค์ความรู้ที่เราอยากรู้
แล้ววิชาไหนที่ควรมีในโรงเรียนแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่เคยมีการเปิดสอนเลย
ก็จริงๆพอเรียนจิตวิทยาก็รู้สึกว่าแบบวิชาที่เกี่ยวกับจิตวิทยาน่าจะเป็นเรื่องที่แบบน่ามีอ่ะ
อืม
เช่นแบบการให้เด็กรู้จักอารมณ์ตัวเอง
อืม
เออบางทีแล้วพอ อย่างวันนี้ที่คุยกันก็เหมือนมีเรื่องแบบพอมันเป็นความเป็นไทยความเป็น เราต้องเก็บกดอะไรบางอย่างไว้อะไม่กล้าพูดออกมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีทำให้เด็กไม่รู้จักตัวเองได้ดีพอ แค่จริงๆแค่เริ่มจากรู้จักอารมณ์ก่อนก็ทำให้เขาแบบเป็นตัวของตัวเองได้นะ หรือว่าการยอมรับกันว่าเธอมีอารมณ์นี้ได้เธอแบบ ไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยวมันก็หายไปหรือว่า รู้จักกับสิ่งที่มันเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกอะมากๆมันก็น่าจะแบบ ทำให้เด็กๆสามารถเปิดเผยอะไรได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็รู้จักตัวเองได้เร็วขึ้น
โอเค ได้เลยงั้นแวะไปคำถามสุดท้ายแล้วกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นวิชาคณิตอย่างเงี้ย
อืม
มีบทไหนที่มันแบบหลงเหลือมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในอาชีพฟรีแลนซ์จริงๆถือว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันเนาะคลิปเนี้ยเพราะว่าทำหลายอย่างมาก
อืมใช่เป็นฟรีแลนซ์ ก็ stat อีกอะใช่ไหมมีบท
<laughs> อ่า
stat ที่เรียนตอนม .6 ม .3 ม .6 ไอใช่ไหม
อืม
แล้วก็ จริงๆก็บวกเลขนั่นแหละคำนวณบวกลบคูณหารใช่เพราะว่าเป็นฟรีแลนซ์เราก็ต้องคิดเงิน
บวกลบคูณหารธรรมดา อ่า
เราต้องคิดเงินตลอดเวลาใช่ใช่เออเหมือนแบบคิดว่าคำนวณค่าเดินทางคำนวณค่าสอนคำนวณค่ากินคำนวณค่ากาแฟคำนวณค่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องคำนวณแหละ
มันก็พื้นฐานเนาะถูกปะล่ะ
ประมาณนั้น
โอเค
อืม
งั้นขอคำถามสุดท้ายแล้วกันครับสมมติถ้าอยากเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอยากฝากบอกอะไรกับคนที่เขาอยากเป็นฟรีแลนซ์หน่อย
อืม ก็
มองที่กล้องนี้ได้เลยครับมองตาเขา
โอเค เป็นฟรีแลนซ์ก็สำคัญมากตรงที่ว่าทุกคนจะต้องแบบเหมือนพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมออะเพราะว่าคนรุ่นใหม่มันเกิดขึ้นทุกวันอะคือเราตอนเนี้ยเราก็แก่ลงทุกวันอะมันอาจจะแบบไม่ได้มีแรงไปเหมือนเด็กๆที่เขาสามารถ องค์ความรู้ใหม่มันเกิดขึ้นทุกวันอะถ้าแบบสมมติว่าเรา เหมือนเราเหมือนเราเป็นฟรีแลนซ์เรามักจะเทียบตัวเองว่าเราเหมือนโดนโยนลงไปในสนามวิ่งอะ เราทุกคนวิ่งอยู่อะถ้าเราไม่วิ่งอะแล้วเราคิดว่าแบบฉันเลิศแล้วอะ
อืม
คนอื่นเขาไปไหนไม่รู้เออก็คงต้องแบบ มีความแบบพัฒนา ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอะ เออไม่ใช่แบบต้องไปเรียนในห้องเรียนนะแต่ว่าเราต้องหมั่นเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดโลกให้มันกว้างๆเออเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปิดเราก็ต้องไปตามให้เขาให้ทันอะแล้วก็ต้องมีความยืดหยุ่นเออใช่
อ่ะ
ยืดหยุ่นทั้งใน เหมือนเวลาเออเราจะไม่สามารถแบบนั่งกินข้าวสามมื้อโดยที่แบบเวลาเดิมทุกวันได้เออมันไม่ใช่งานรูทีน
อืม เหมือน inner เหมือนมี inner อยู่
เออ
<laughs> เรื่องกินข้าวตรงเวลานะครับ
<laughs> เออมันไม่สามารถกินข้าวตรงเวลาหรือว่านอนตรงเวลาได้แต่ว่าก็แค่เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด แต่ก็ต้องยืดหยุ่นแล้วก็ นั่นแหละใฝ่รู้ใฝ่เรียนมี self-control ที่ดีด้วยใช่
อืม
เราต้องแบบรู้จัก control ตัวเองให้ดีเช่นสมมติว่า วันนี้เหนื่อยจังไม่อยากไปเรียนเอ้ยไม่อยากไปสอน เราก็ไม่ไปสอนได้ถูกปะเพราะว่าเราก็แค่โทรบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ค่ะวันนี้ปั่นไม่ไปนะคะเออจบแล้วก็นอนอยู่บ้าน
วันนี้ติดธุระ
แต่นั้นก็คือเธอจะไม่ได้เงิน <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องมีแบบ การควบคุมตัวเองที่ดีมีความรับผิดชอบต่องานคืองานยังไงก็คืองานเนาะไม่ว่าจะเป็นงานในโรงเรียนอย่างกักเป็นครูมันก็มีภาระงานเราเองก็มีภาระงาน ถ้าไม่มีภาระงานก็เท่ากับเรา ไม่ได้เออเราก็ตกงานเหมือนกันนะเว้ย
ตกงาน
<laughs> แบบ
<laughs> เออเออ
เนื้อออกไหมจะมีภาระงานมากงานน้อยอะมันก็ขึ้นอยู่กับเราทำตัวเองอะถ้าสมมติเราแบบพัฒนาตัวเองได้ดีเรายืดหยุ่นเรามี self-control เรามีวินัยอย่างเงี้ยเราคิดว่าคนจ้างอะเขาก็จะเห็น สิ่งนี้ของเราอะแล้วเขาก็จะแบบดีลกับเราต่อได้
อืม
เออเพราะว่ายังไงฟรีแลนซ์อะเขาจ้างเราครั้งเดียวเขาไม่อยากจ้างแล้วก็ได้
อืม
เออก็ต้องทำตัวให้ดี
อืม
วงการมันแคบค่ะ
จริงฮะ
เขาก็นินทากันไปทั่วเลยค่ะ
เหมือนวงการครู โอเคก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ
อืม
สายฟรีแลนซ์วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ไปเนาะแล้วก็รวมถึงสายฟรีแลนซ์ที่มีทั้งครูดนตรีใช่ไหมนักจิตวิทยานักถอดเทปใช่ไหมแล้วก็
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อะไรวะเนี่ยเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ช่วยทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยวิจัยงานวิจัย
อาชีพทำวิจัย ครับก็ตามได้ที่ช่องฟังดูนะครับมีคราวหน้าเป็นอาชีพไหนแล้วก็มาเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณป่านมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยม